โอเค ก็ขอกลับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านกันวันนี้ก่อนมาเองต้อนรับ channel 3เราวันนี้เนี่ย เราก็มาอยู่ใน map โดราเอมอน Escape Obby ทำไม ถ้าถามเนี่ยว่าทำไมผมถึงมาอัดคลิปคนเดียวนะ เพราะว่า ผมอัดคลิปกับคนอื่นเนี่ย อัดคลิปกับเพื่อนเนี่ย ผมโทรหาเพื่อนใช่ไหมคือแบบผมอัดคลิปไปประมาณ 2-3 รอบอะคือมันไม่มีเสียงเลยเว้ย คือแบบการโทรไม่สามารถเปิดเสียงได้นะ ก็เลยมาอัดคนเดียวนะ ผมก็อยากเล่นกับเพื่อนอยู่นั่นแหละนะใจจริง แต่หน้าปกเนี่ยมันก็จะเอาเป็นเพื่อนนะครับ ก็ดูไปด้วย เราก็จะมาเล่นกันเลยนะครับด่านแรกนะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปในอุโมงค์กา เดี๋ยว นี่คืออุโมงค์กาลิเวอร์ เหรอวะ เขาบอกให้เข้าไปนะโดเรมอนมอนบอกให้เฮ้ย ผมอ่านนะอ๋อเขาให้เข้าไปในกระเป๋านะครับโอเคเอาไปเฮ้ย อุ้ยโอ้อุ้ยอุ้ยสวยนะยังไม่ใช้ได้เลยแหละโอ้ย ไม่รับประกันความปลอดภัย <laughs> โอเคนะครับจริงๆเนี่ยผมก็เล่นกับเพื่อนไปหลายรอบมาก นะครับ แต่ว่าแบบมันทำไม่ได้จริงๆนะก็ขออภัยด้วยนะ ขออภัยจริงๆคือแบบ มันไม่ยอมไม่ถ่ายจริงๆอ่ะ ก็เลยต้องมาอัดคนเดียวนะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร บ่อตกของหาย อันนี้นาฬิกาหยุดเวลาอันนี้มันหุ่นตัวที่มันต้องกดตรงจมูกมัน นี่คือเครื่องระงับอารมณ์อะไรสักอย่างนะอันนี้น่าจะเป็นถ้าบอกชื่อบอกอะไรผิดเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรขนาดนั้นนี่ก็น่าจะเป็น time machine เนาะ น่าจะใช่แหละ มีวงแหวนนี้ นี่มีคอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วย อันนี้ น่าจะเป็นไข่อันนั้นนะไข่อะไรนะ ไข่ที่เป็นแบบ ไข่ที่แบบ พอใครเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วครบ3 นาทีเนี่ยเปิดมาปุ๊บคนนั้นเนี่ยก็จะชอบเรารักเรานะเป็นไข่นะอันนี้เป็นไข่จริงๆนะดูดิ อันนี้คือหัวนกนะ หัวนกผมจำไม่ได้แล้วว่าใช้ตอนอะไรอันนี้อู้ข้างบนมีปืนใหญ่อากาศแล้วก็มีหินริมแม่น้ำอะไรสักอย่างข้างตัว อู้มีโดรายากิด้วยเด็ด ดูความไม่เนียนดิ โดรายากิทะลุอันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้สิ วีอุ้ยโดราเอมอนจะกำลังจะกลายเป็นมินิโดราครับทุกคน อุ้ย อุ้ยว้าย โอเค โอเค จะเล่นแบบตั้งใจแล้วนะ คือผมจะไม่พูดเยอะแล้ว เพราะว่า รีวิวไปเยอะแล้ว นี่มีประตูไปที่ไหนก็ได้นะตรงนี้ ไป แค่นี้อย่าตก อะไร โอ้มินตัวอะไรมี่ อ้าว เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว โอเค จำไว้นะ โดเรมอนกินคนอื่น อันนี้ โอเคนะ ให้เราสไลด์ลงไป ชึบ เอ้ย ไม่ปลอดภัย โอเค โอเค ตื่น อุ้ย โดเรมอนกลายเป็นมินิโดล่าที่มีเขา เอาจริงๆเนี่ย ผมก็อยากบอกนะว่า ผมต้องขอประทานอภัยนะ คนที่ขอมานะ ว่าให้ผมเล่นกับยูทูบเบอร์คนอื่นกับเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้นะ ผมจะขึ้นให้ อ่ะ ขึ้น เฮ้ย อย่าพูดสิ ผมอัดคลิปอยู่นะ โอ้ ขออภัยนะ เดี๋ยวผมตัดออกเอง อันนี้ก็เป็นแบบ น่าจะเป็นในตัวโดเรมอนนะ ดูดิ ขนาดโดเรยากิยังไม่เคี้ยวอ่ะ คิดดู โดเรมอนยังไม่เคี้ยวอ่ะ กลืนเข้ามาเลย เอา ตรงนี้โดนสายไฟตรงนี้โดนได้นะ บอกไปก่อน เผื่อคนที่แบบระแวง นี่ ก็จะเป็นเช็คพอ อุ้ย กินขนาดนี้ไม่อ้วนตายก่อนแล้วเนี่ย โดเรมอนแค่ขาดแบบ ขาดโดเรยากิแค่ 2-3 วันก็ตายแล้วมั้งนะ ถ้าเยอะขนาดเนี้ย เด้อ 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 โอ้ อันนี้เหมือนเป็นไวรัสนะ รอดแล้ววัดเตย เดี๋ยว ทำไมหุ่นยนต์ นี่หุ่นยนต์มีกระดูกด้วยเหรอ หุ่นยนต์มีกระดูกสันหลัง เอาจริงๆนะ ถ้าผมสร้าง ผมน่าจะสร้างเป็นสายไฟมากกว่าหรอ เราไม่ได้มาวิจารณ์แบบนะ เรามาเล่น นี่นะ นั่นก็ โอเคนะ ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะ ทุกคนแค่มองมันผิด ไม่ใช่ อันนี้น่าจะมีท่อให้ลงไป มินิโดล่ามีเขาเลย โอเค <laughs> ทำไมมินิโดล่า ถึงปล่อยเลเซอร์ออกมาจากตาได้ มังกร ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะ มีเขาปล่อยเลเซอร์จากตาอะไรเงี้ย อุ้ยโดเรมอนเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว น่าจะบอกว่าให้หนีออกไป โดเรมอนตัวใหญ่ขนาดนี้นะ อุ้ยโดเรมอนเอาชนะมินิโดล่าได้แล้ว มันกำลังกลับมาเป็นเหมือนเดิม จิบไป เรามาดูกันสิ เกี่ยวอะไรกับโดเรมอนนะ ถามจริงเหอะทุกคน มันเกี่ยวอะไรกับโดราเอมอน ว้าว เฮ้ย เราได้รู้ความลับแมปแล้วครับ ถ้าเราตกใจตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้ความลับแมปนะว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ให้แบบเห็นชัดเจนเลยว่าตรงไหนเป็นตรงไหน อุ๊ย ขึ้นมาสวรรค์นะ สวรรค์จะมีอะไรกันน่า โอเค เข้าใจคนทำแมป <laughs> ทำไมเราปีนอย่างเงี้ย โอ้ย โอ้ย อ้า คือโปรแกรมอัดเนี่ยผมต้องไป หาโปรแกรมอัดใหม่แล้ว เพราะว่าโปรแกรมอัดอันนี้เนี่ยมันไม่สามารถแบบอัดตอนที่ผมโทรหาเพื่อนนะแล้วก็เล่นกันได้ โอ้ตรงนี้มีของวิเศษ ของวิเศษเยอะมาก อู้มีคนรอเราด้วย ไฟฉายย่อส่วน หวี เฮ้ยแว่นตาโดบิตะ สุดยอดเลย ผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ที่ดังอะไรนะ คงไม่มีผู้ติดตามเยอะขนาดนั้นหรอก อ้า ต้องปีนไป ปีนไปอย่างยากเย็นแสนเข็ญ นี่แหละความหมาย โอ้หนังสือการ์ตูนโนบิตะ ทุกคน จำใหม่นะครับ นี่โดเรมอนเรื่องใหม่นะครับ โดเรมอนจะฟันเหยินอย่างนี้ แล้วใจแอนก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้โนบิตะ คือแบบทุกตัวมันวาดดีเว้ย แต่ว่าโดเรมอนเนี่ย หน้าตาน่าเกลียดมาก โอเค เดี๋ยว โนบิตะมันแค้นใจแอนขนาดที่แบบ ปีนรูปหน้าใจแอนมาแล้วก็เอาปืนเนิร์ฟมายิง เอ้ย ปืนบอช ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยโนบิตะกำลังดูหน้าชิซุกะอยู่ รูปชิซุกะดูหน้ามันดิ ปึ๊บ ชึบ เฮ้ย ฉันจะลงไปในห้องโด เอาจริงนะ ถ้าปิ้นแล้วเอามาทิ้งอย่างเงี้ย อย่าปิ้นเลย เปลืองกระดาษ เปลืองต้นไม้ด้วยซ้ำ โอ้โห เอาจริงๆนะในเรื่องมันจะไม่มีเขียนเกรด F อย่างนี้นะ มันจะมีเขียนแค่0อยู่ข้างบน อูพับจรวดด้วย เพิ่งรู้นะโนบิตะพับจรวดด้วย เตโต นี่คือความชั่วของโนบิตะ <laughs> ตีดิดตีดิดตีดิดดูมัน ดูแก้จากเกรด A เป็นเกรด A แล้วจากเลข0เป็น100ยอดจีเนียสสุดๆเลยโนบิตะเอ้ย เพื่อนรัก เอ้ย เฮ้ย สุดยอด ทุกคนสุดยอด เขาทำแมปได้สวยอยู่นะ ถือว่าดี ถือว่าดี ไปไปไป Who are you what the นี่คุณครูเหรอวะเนี่ย คุณครูผมจริง อะไร เฮ้ย ไม่มีปลาจรวดด้วยเหรอ เท่ว่ะ เฮ้ย ทำข้อสอบได้เท่าไหร่ พื้นยังไม่น่าไว้ใจ วูเหมือนโนบิตะเปียบเลยครับคนนี้ก็เหมือนกัน มาแต่เพื่อนโนบิตะมีคนผมฟ้าด้วยเหรอ น่า เพื่อนโนบิตะ หน้าตาอย่างนี้ โอ้ยเพื่อนโนบิตะเป็นเพนกวินครับทุกคนดู โน่โอ้ยตรงนี้มีคนหลับอยู่นะใส่หูฟัง นอน มีคนแอบรักนะโอ้ย มีคนแอบชอบดิ แอบรักอะไรล่ะแล้วดูสิครับ โรงเรียนนี้เขาสอนโจรนะอย่าไปเรียนนะ <laughs> สอนโจร นี่ใครอะหัวโล้น จะ โอเคโอเค นี่คือ รูปตัวผมนะในเวอร์ชั่นแบบเวอร์ชั่นที่ผมใส่ skin ผู้ชายนะมันจะหน้าตาประมาณนี้เลย ผมจะประมาณนี้เลยนะ ไม่หมายถึงผมสีนะสีผมจะประมาณนี้แล้วก็มีเพนกวินอีกตัวหนึ่งนะ ตัว ปิ้นมาทำเพื่อ คือแบบถ้าใจแอนมาเห็นคงโกรธมากอะว่าไหม อันนี้ผมรู้อยู่แล้วนะผมก็ จะพาไปที่ลับด้วยนะแต่ว่าไม่ใช่ EP นี้ต้องเป็น EP 2ครับ วันนี้ใครอะดูกางเกงมัน <laughs> ดีดี นี่อะไร อ๋อเหมือนเป็นตรา เรามารับตราได้ นี่มาดูโดเรมอนโนบิตะและชิ ไม่เห็นเหมือนในรูปเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนี่ย กับไอเนี่ย ใครไม่รู้อันนี้เซนิโอ มีโดเรมี่ด้วยนะ โอเคนะเดี๋ยวเราติดตาม EP 2 บาย